รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เลยเรื่องข้าวเรื่องอะไรแล้วว่ากันทีหลังเพราะมันนานแล้วของใหม่เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย
รางวัลนะครับทานก๋วยเตี๋ยวชามโตก็มีสามรางวัลนะครับ
เลยว่ารัฐบาลเปิดประตูให้เรา เราก็ตกที่ปลูกกันเนี่ยในจังหวัดปทุมเนี่ยเป็นที่หนึ่งของประเทศเลย
ที่ได้มาพบพวกเรา เพื่อนสมาชิกพลังประชารัฐแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ ปิ่นฟ้าฟาร์มวันนี้นะครับ สถานที่แห่งนี้มา พอสมควรนะว่าเป็นสถานที่ที่ ทำ การเกษตรเชิงท่องเที่ยวนะแล้วก็เป็น smart farm นะซึ่งทันสมัยแล้วก็ เป็นโมเดลต้นแบบนะในหลายๆเรื่องนะครับซึ่งทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมที่ผมดูแลอยู่เนี่ยก็อยู่แล้วนะครับแล้วก็มี การพูดคุยกันมีนโยบายมีโครงการที่จะมาทำร่วมกันนะครับอย่างวันนี้ก็จะมีเรื่องโดรนนะ ราคาข้าวเนี่ยมันเป็นไปตามกลไกตลาดนะครับประเทศเพื่อนบ้านเราต่างๆเขาก็ปลูกข้าวเหมือนกันนะครับก็แข่งกัน พัฒนาพันธุ์ข้าวพัฒนาเราไม่ได้เป็นแชมป์เหมือนเมื่อก่อนแล้วก็มีคู่แข่งมีเวียดนามนะครับก็เข้ามาแข่งกับเราทำให้ ผมก็อยู่กับชาวนามา เรียกว่าทั้งชีวิตการเมืองนะยิ่งลักษณ์นะพรรคเพื่อไทยก็มีจำนำข้าวนะครับถูกยกเลิกไปนะครับ แต่เราทุกรัฐบาลก็มองเห็นแล้วผมว่าวันนี้ แม้แต่พรรคเพื่อไทยเองก็ไม่กล้าพูดมาเนี่ย มันทำไม่ได้นะด้วยงบประมาณด้วยโครงสร้างการแข่งขันในปัจจุบันเนี่ยหรืออาจจะซื้อไปเก็บก็เจ๊งลดต้นทุน นะครับพัฒนาเทคโนโลยี นะลดต้นทุนให้พี่น้องเกษตรกรให้มากที่สุด ซึ่งก็ต้องชื่นชมพี่น้องนะโดยเฉพาะที่ปิ่นฟ้าฟาร์มเนี่ยก็เป็นต้นแบบในการ ในการที่จะนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ในการทำงานเกษตรหรือหาทางออกร่วมกันให้ได้นะครับ วันนี้ที่เห็นชัดสุดก็คือที่ปทุมธานีนะครับ กลุ่มการเมืองโดยการนำของพวกเราเนี่ยสมาชิกพรรคหลายคนเนี่ยซึ่งผมมองหน้า พรรคที่มีโครงสร้างพร้อมที่จะทำงาน นะ สองก็คือทำงานแล้วถ้าจะทำงานให้ได้ดีสุดต้องเป็นรัฐบาล
นะครับเป็นนายกมาสิบกว่าปีนะครับถนนคอนกรีตร้อยเปอร์เซ็นต์ นะที่ทิ้งขยะผมเป็นอาคาร นะแบบสวยงามทุกห้าร้อยเมตรหนึ่งอาคาร นะครับ ถนน นะทุกอย่างสาธารณูปโภค ร้อยห้าสิบหลังคาเรือน ให้ถังแก๊ส พันสองร้อยลิตรทุกบ้าน ต่อท่อเข้าเครื่องบำบัดน้ำเสียแปดสิบกว่าล้าน นะครับเสร็จมาแล้ว เจ็ดแปด ปี นะครับอันนี้ชีวิตนะครับ นะแล้วก็มานะระดับอบจผมก็ทำทีมนะคนตกลงจะออกมาจากอะไรเนี่ยผมลาออกมานะจากพรรคเพื่อไทยเช้าบ่ายผมลาออกจากพี่แจ๊ค นะครับพี่แจ๊คก็โอเคกับผม แล้วผมการันตีว่ามีปัญหาอะไรเนี่ยโทรหาผมคนเดียวจบ นะครับ
นะครับสมัย ยุคแรกๆเลยนะครับเป็นการ พัฒนาพื้นที่เนี่ยให้มาเป็น Young Smart Farmer จากต่อจาก Smart Farmer คือรุ่นพ่อมาเป็นรุ่นผมเนี่ยก็เรียก Young Smart Farmer เปลี่ยนแปลงเกษตรกรรุ่นใหม่ว่าทำยังไงให้เกษตรกรเนี่ย ก้าวข้ามจากได้นะครับผมเนี่ยทำพัฒนาพื้นที่เนี่ยตอนมาทำที่นี่ใหม่ๆเนี่ยไม่มีใครคิดว่า จะทำสำเร็จเลยชาวนาแถวนี้บอกจะทำยังไงก็เจ๊งนะครับที่มาขายก๋วยเตี๋ยวบอกว่าใครจะมากินป๋าเองยังแซวผมว่าใครจะทำใครจะมากินมึงอยู่กลางนาเขาบอกว่ามันอยู่กลางนา คนเนี่ยกว่าจะมากินเนี่ย ที่นี่ไม่ได้มาดูว่าที่นี่เราไม่ได้ผลิตทุกอย่างแต่เราให้มาดูองค์ความรู้เดี๋ยววันที่สิบแปดมหาลัยเมจิ
ที่ท่านให้จะได้สนับสนุนในโอกาสต่อไปนะครับก็หวังใจว่านะครับคงจะได้รับรับคะแนนเสียงนะครับในการสนับสนุนนะครับ สำหรับน้ำดื่มก็ยังนะครับมีให้บริการนะครับ